ร่วมจัดไปโดยสิง g ์คอร์ปอเรชั่นแบรนด์ซุปไกสันกลับสู่เบรกที่4ค่ะบันเทิงบันเทิงกับพี่นุ่นณชชาณ์นันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาแบบอลังอลังสว่างมาแบบชุดหนีดโนเสาร์มากเลยแต่งตัวเหมือนนางเอกเลยนะนก,ออก็คิดดูดีสวยๆแบบนี้แต่ขอโทษนะคะทุกคนพูดถึงไรซ์ดานเสาร์คนนี้หมดเพราะเขาแบบว่าเปรี้ยงจากเรื่องนี้เลยนะอ,อ,อจริงๆเธอเกิดมากเราไม่ใช่แค่นางเอกคือบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้กับ u r รา sic ก o r l d นะคะหล่อมากห <ไข S 1> ล่อมาก<ช>คือไดโนเสาร์ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากคือต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นภาคที่4ี่ ะนะฮะภาคแรกเหมือนกับจะพยายามสร้างขึ้นมามแล้วก็ไม่ได้สองสามก็ไปสนุกกันในป่านะฮะ Jurassic Park ภ,ภาคสี่ก็คือสวนสนุกในฝันได้เกิดขึ้นแล้วเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นเกาเะที่แบบว่าโอ้โหโลกของไดนโนเสาร์ไปเลยเนี่คือจาได้มากว่าแบบเป็นหนังอมะตะมากตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กแล้วคือตอนนี้ก็คือไปดูอีกทีนึงคือเคยได้ยินเขาว่าอาถรรพ์ภาคต่อว่ะคะเขาชอบบอกกันว่าคนที่แบบทําหนังได้เปรี้ยงมาก ปรากฏว่าพอทําผ้าต่อแล้วจะแบบไม่มีคนดูใช่แล้วต่เรื่องนี้ว่าตรงข้ามเลยนะคือเรื่องนี้มันในตลาดมีเขาเรื่องเดียวไงแค่ดนตรีเนี่ยแตงแตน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 คือคือทุกอย่างมันะรู้เลยว่ามาจากเรื่องนี้ถูกต้องแล้ที่ที่ดีคือเขาเอา imagination หรือจินตนาการผมว่าสวนสนุกอีกสัก5-60ปีจะเป็นยังไงก็ได้นะจรงเขียนดูก็น่ากลัวนะ คือในวันเสารยิ่งใ,ใหญ่มากค่ะนางเอกก็สวยแล้วเพระเอ,อกก็หล่อ,อมากเลยทีเดียวนะคะเลยไม่แปลกใจว่าทำไม u u r s s s i w w r r l เนี่ยถึงได้เปิดตัวมาเอาแค่วันเปิดตัวเลยเนี่ย2 0 0 0ล้านอะ<ร>บาทวันนะแรกน,น,นี่คิดเป็นเงินคิดเป็นเงินไทยหให้แล้วค,คือ globally เลยนะหมายถึงว่าแบบทั่วโลกแล้วเอาแค่สุกเสาร์อาทิตย์คือ3วันเนี่ย first the first week end อาทิตย์แรกเลยเนี่ยนะคะ 6, ก0 0กว่าล้าน่ะ อนนี้ยังไม่อยากจะนับเพราะมันยังขึ้นอยู่คือด้วยความที่เราไปเห็นไทม์ไลน์ของเพื่อนเนี่ยจะชอบบอกเหมือนกันหมดว่าออกไปดูซ้ำรอบสองเยอะมากคนที่ดูรอบแรกไปดูซ้ำอะไม่ได้คิดอยู่เลยรอบสองไหมเขาไปดูรอบสองเยเหรอคุณหลับคะไม่ละดูทั้งเรื่องเขาไปดูทั้งเรื่องเขาไปดูภาคสองคืออะไรคือเอาให้เต็มๆเลยใช่เพราะชอบมากอยากจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเฮ้ยนึกว่ายากนะหนังที่ยังไม่ขนเนี่ยอยากกลับเข้าไปดูหนังจ่ายเพิ่มอีกอะ Least 2 2> แต่จริงๆ <300. S 2> เนี่ยการดูหนังสองรอบเป็นสิ่งที่เขาควรทำนะถ้าต้องการจะซึ้งคือรอบแรกเนี่ยดูให้รู้เรื่องอรอบ2ดูเพื่อวิเคราะห์ว่ามันจะสอนอะไรใช่ถูกต้องนะคะก็เลยแบบโอ้โหเรื่องนี้ชอบมากแล้วเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ติดตามคริสแพทร พระเอกของเรานะคะยอมรับว่าก่อนน้านี้ก็เล่นอย่าง Guardians of Galaxy แต่พอมาเล่นเรื่องนี้นี่แบบยิ่งกว่าแล้วคนก็กรี๊ดเขาเยอะ <Boom S 1> มากใช่ข่าวดีก็คือว่าเขาบอกนะคะว่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วกับ Jurassic Park ภาคต่อๆไปจะปางจ,จะ world จะ island จะ universe อะ,อะไรก็ขา่ขาวดีก็คือจะมีภาค5แน่นอน,น,น,อนเขาบอกว่ามีแน่ๆแต่ด้วยความที่อารมณ์ขันหรืออะไรไม่ทราบได้จริงๆเนี่ยตามข่าวคือเซ็นไป2 เซนสองสคือภาคห้กาก, <5 S 1> กับภาคหกจะเป็นเขาเ<ช>นี่ยน <ะ S 2> นะักข่าวอะไรบอกอุ้ยบอกว่าเซนสองภาคเหรอต้องตามตัวมาสัมภาษณ์แล้วสวัสดีค่ะคริสแทแบอกว่ายูจะเซนต่ออีกกี่ภาคอ๋อสามสิบแปดภาคเบา อีกอาคือเป็นการเล่นมุกเล่นมุกก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นราวโออีก3 8ภาคผ้านี่ต้องเป็นเขาเนี่ยค่ะเป็นเป็นสามสิบแปด้าเขาแก้สดีเขสิบผ้าก็เก่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งผู้ชายเองก็สนใจคือเรื่องของรองเท้านางเอกวิววิ่งอะไรคะไหวไหมคะถ้าอย่างเงี้ยวิงไม่ไหวเอาเลยขอถามก่อนคุณผู้ชมฟังหน่อยว่าเรื่องรองเท้าเป็นยังไงอันนี้ไม่ได้สปอยนะคะถ้าใครไม่ได้ไปดูเขาดูตีซะว่าเขาดูกันหมดแล้วแล้วสมมติว่าดูแล้วอ่ะก็คือว่าไม่ต้องแปลกใจว่านาง เอกไรซ์เดลัสเฮาเวิร์เนี่ยนะคะไปวิ่งอยู่ในนั้นวิ่งทั้งเรื่องวิ่งตามล่าวิ่งหนีไดโนเสาร์ด้วยรองเท้าส้นสูงค่ะไม่ถอดไม่ถอดเลยจนถึงตอนจบฉากจบคุณก็ยังใส่ส้นสูงอยู่คู่เดิมใช่ตอนนั้นเป็นทั้งป่าทั้งอะไรนะพื้นก็ไม่เสมอเขาวิ่งได้ไงเขาบอกว่าอึดมากอึดจนแบบประชาคมเน็ตที่เขาเรียกว่าเนติเซนเนี่ยเน็ตต้องไปตามหาว่า จะรองเท้าคู่นี้มันคือรุ่นอะไรหรอมัน<อ>วิเศษมาจากไหนหรอนั่าน่ะสิแล้วมีคนหาคำตอบให้ได้ด้วยว่าเป็นแบรนด์ดังคู่หนึ่งรุ่นหนึ่งที่แบบว่าขายอยู่ใน Amazon เนี่ยสนนราคาประมาณสัก ร้อยดอลลาร์ก็มายถึสามพันกว่าบาทกว่าบาททำไมแล้วเขาบอกว่ามีที่มาที่ไปด้วยนะค่ะว่าตัวนางเอกเนี่ยคือเนื่องจากคาแรคเตอร์ในเรื่องเขาจะเป็นผู้หญิงแบบแต่งผู้หญิงแต่งตัวเนียบมากคือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับผู้กำกับบอกว่าให้เขาใส่รองเท้าผ้าใบค่ะแต่เขาไม่เอาใช่ไหมใช่คือเอาก็มันต้องมีลุกเหมือนกับลุกของเขาคือแบบอุ้ยใช่ผู้หญิงที่ต้องสวยฉันแต่งผู้บริหารเพราะฉะนั้นฉันไมให้มาใส่รองเท้าผ้าใบได้ไงไม่ได้นะคะแล้วก็รองเท้าของเธอเนี่ย3.2นิ้วนะ โซนใช่ไหมถ้าแล้วสูงนะจ้าไหวไหมคะถ้าเกิดเท่านี้ไปทาดวนกันหน่อยไหมไม่เอาดีกว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามในความสำเร็จผู้หญิงเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะมันกะทั่งวิ่งในส้นสูงแต่แต่แต่ไม่แนะนำนะไม่ดีไม่แนะนำไม่ดีไม่ดีแต่ถ้าใครอยากจะไปตามหาในก็อย่างที่คุนบอกไปหาในอเมซอนกันได้แล้วเขาบอกว่าแบรนด์ไทยของเราก็มีทำมาด้วยเหมือนกันสามารถไปซื้อกันได้วัดกันที่รองเท้าไม่พอวัดกันที่ความอึดของคุณดีกว่าแต่เสี่ยงมากเพราะว่าตามหลักจริงๆสงวิ่งแล้วเป็นไม่ดีต่อข้ออเท้าาย่งแน่่นนออะเเพรราามุษย์ต้งวิง ในระดับพื้นปกติไม่ห้ามใส่ทั้งสูงหรือว่าทางที่ดีก็ต้องใส่ผ้าใบดีที่สุดถ้าวิ่งขึ้นเนินหรืออะไรเงี้ยข้อเท้าจะพังก่อนภาษาชาวบ้านก็คือว่าอย่าไปเรียนแบบเลยอันนั้นในหนังนะครับเขาเจ็บเขาได้ตังค์ก็ให้เขาทำไปครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดคุณทำนี่ยคุณจะเสียตังค์ไปหาหมอนะฮะใช่เดี๋ยวจะเคล็ดขัดย่อด้วยนะคะถ้าล้มไปจะไม่คุ้มกันกระดูกกระเดี่ยวแต่ว่าทีนี้เนี่ย กราฟิกเวิร์พูดถึงพระเอกไปแล้วพูดถึงนางเอกไปแล้วมไม่พูดถึงไดโนโนสสา์เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบติ่งพระเอกนางเอกอ,อย่างเดียวไม่ได้ไดโนเสา์มีเรื่องอะไรอ่ะมีสิคะเพราะว่าความยิ่งใหญ่บางคนบอกว่าโอโ้โหคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า CG อลังการมากสวยงามจะบอกว่าเบื้องหลังของการสร้างสารรค์ TR e x หรือจะเป็นอะพาทอรัสก็ไอตัวคอยาวหรือจะเป็นแรปเตอร์มันมีที่มาที่ไปเขาจริงจังมากไม่ได้ใช้แค่ CG อย่างเดียวแต่จะจริงจังขนาดไหนไปดูค่ะ จาก Jurassic ปา r k ภาพประถมบทเวอร์ชันออริจินอลปี1993 22ปีผ่านไปค่ะกับการกลับมาพงาดความยิ่งใหญ่อีกครั้งใน Jurassic World ทางปี2015เขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนและแน่นอนค่ะไดโนเสาร์ก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะสิ่งมีชีวิตดึกํำบันจูราสสิกในปีนี้ไม่ได้ใช้แค่คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า CG เท่านั้นค่ะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็คือการสร้างหุ่นจำลองสมจริงทะลุจอ กว่าจะมาเป็นไดโนเสาร์แต่ละตัวใช้ทีมงานคนมากกว่าไดโนเสาร์ตัวเอกทั้งเรื่องรวมกันด้วยซ้ำนะคะและเพราะฉากดราม่าต้องการความสมจริงยิ่งกว่านี่ก็คือเบื้องหลังของฉากเศร้าหนึ่งในภาคล่าสุดที่อแพทโทซอรัสหรือว่าสายพันคอยาวเนี่ยกำลังจะตายต่อหน้าต่อตาพระเอกหนุ่มโอเว่นนี่แค่ส่วนหัวถึงคอของมันในฉากฉากเดียวคือเรียกได้ว่างานละเอียดขั้นสุดค่ะทั้งการลงสีผิวรอยเหี่ยวยน่น ดวงตาที่สื่ออารมณ์ชัดเจนและแน่นอนสามารถขยับได้สมจริงทุกประการก็เลยทำให้อแพทโทซอรัสหรือว่าคอยาวปีนี้เนี่ยกับคอยาวเมื่อ22ปีที่แล้วที่มีแค่ CG อย่างเดียวเห็นได้ชัดว่ามีพัฒนาการค่ะหรือแม้กระทั่งพระเอกอีกหนึ่งหนุ่มของเราอย่างแรปเตอร์ที่เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหลอกขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีฉากที่ยังคงความเป็นจูราสสิกอยู่นะคะนั่นก็คือฉากยุงที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้อยู่ในของเหลวสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้หรือแมก้กระทั่งฉากที่ต้องวิ่งผ่านทุ่งหญ้ากกลางฝูงแกลิมิมัสที่กำลังวิ่งอย่างร่าเริงก็เห็นได้ชัดว่าใช้มุมกล้องแล้วก็จังหวะเดียวกันเป๊ะ และนี่ก็คือความเหมือนและความต่างรวมถึงพัฒนาการของ Jurassic Park มาจนถึง Jurassic World นะคะก็เลยไม่แปลกที่ Jurassic World จะยังคงครอง Box Office อันดับหนึ่งได้อยู่ค่ะและนั่นคือที่มาที่ไปความยิ่งใหญ่ของไดนโนเสาร์เห็นไหมว่าไม่ใช่แค่แบบ ซีโนเขาเล่นแบบเรียวเลยให้เหมือนจริงขยับได้จริงๆทุกอย่างแบบจริงจังมากรอติดตามต่อไปดีกว่านะคะขาภาคหน้าจะมาเมื่อไหร่เราก็ไปชมกันน่าสนุกนะแล้เขาบอกยังว่าภาคต่อไปออกปีไหนยังไม่มียังไม่มีกําหนดแต่ว่ารู้แค่ว่าคริสแพตเล่นอันนี้คุณผู้ชมอยากรู้นะฮะว่าจะเร็วแค่ไหนอยู่ที่ยอดใช่ถ้ารายได้สูงเชื่อผมฮะมันจะออกมาเร็วมากเร็วมากมันจะออกมาเร็วมไม่นานเกินรอะ โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาเรื่องในเดนมาเล่ากันต่อนะแน่นอนอาทิตย์นี้เราเบรกจากเรคคอร์ดไปแล้วพูดถึงหนังที่ทำลายสถิติอาทิตย์หน้าพูดถึงเบรกอัพบ้าเลิกแต่เลิกแบบไม่ธรรมดานะฮะเลิกแบบชึกๆุเลยจะชุดยังไงเดี๋ยวติดตามอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเป็นไงฮะช่วงหน้านะคะพี่แชมป์ก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะเด็กไทย3คนที่ติดอันดับอยู่ในเอเชีย22คนในการแข่งขัน22คนที่เก่งที่สุดเด็กไทยอยู่3 และความคาดหวังของเขาอนาคตจะเป็นนักบิดระดับโลกเป็นยังไงข้างหน้าจัด<ป>จัดไปคิดว่าต้องทำยังไงหลังจากจบ6สนามเราจะเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียผมว่าอยากเล็นไปขี่ในเรื่อนมอเตอร์ีแบบในรายการโมวีพีครับคือจริงๆเลย